สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม TiGer immortal นะครับอยู่ในเกม PS3 นะครับผม ไอเอกภาคสามนะฮะจ๊ะเอ๋ไดโนเสาร์นะครับผมนะฮะเจาะยุคน้ำแข็งจ๊ะเอ๋ไดโนเสาร์นะครับผมโอเคลืมชื่อครับชื่อมันยาวนะครับ เอาละนะเดี๋ยวเรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยละกันนะครับผมนะไปเดี๋ยวหา คิตตันต่อไปครับนะครับ โอเค เดินติดกระแพงซะงั้น เดี๋ยวนะตรงนี้มีร้านค้าด้วยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอัน นะฮะเดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะครับ เก็บของเหมือนเดิมเลยนะครับตอนนี้ โอเค อันนี้ลูกบอล น่าจะเอาไว้ใช้โจมตีนะครับอาจจะผมแวะดูร้านค้านิดนึงแล้วกันนะ
Step right up and start your trading.
มีอะไรให้เราซื้อบ้าง ไม่มีคิตตันหน่อยทุกคนนะฮะ คิตตันอ่าซื้อไปเลยนะครับ อ่ะ
Only the best for fast.
โอเค
You're on a quest, right?
ซื้อไปเลย ครับ
That'll help you.
อันนี้เราไม่รู้คืออะไรนะ
Step right over here.
ซื้อไปเลยก็ได้
Can I interest you in some? Keep looking.
อ่ะ
You'll need to save up a little more for that little gem.
ไว้ตังค์ไม่พอครับ อันนี้อันนี้สี่ร้อย ตังค์ไม่พอนะครับอ่ะ เก็บตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ
Ah, the kids will love this playground.
เดี๋ยวนะมีนกมาโจมตีเราปะเนี่ย อ่ะเอ้ยคิตตันนี่ไงเจอแล้ว โอเคได้แล้วครับหนึ่ง สวยสวย อ่า นะ ตีเข้าไปอืออือโดนไหม เฮ้ยไม่โดนนะถามจริงถามจริงอือนี่ไงอือ เออเรียบร้อยครับล่วง ล่อไปกี่นัดไม่รู้นะ แต่นะครับตรงนี้เหมือนมีหลุมนะผมเห็นแวบๆนี่อย่ามาเนียนนะครับอย่ามาเนียนเออเก็บผลไม้ก่อนนะครับ ไปลุยกันต่อครับ เอาละ เขาว่าเราทำอะไรไม่รู้นะตอนนี้ อันนี้คือเราต้องทำอะไร ไม่ใช่ไง ไฟเหรอเดี๋ยวนะ ให้ เรา
Time to go melt those icicles.
เอาไฟมาทำอะไรครับ ใช่ไหม ไม่น่าใช่เนี่ยให้เรามาทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ อืม ขึ้นทางนี้หรือเปล่าเดี๋ยวก่อนเก็บเก็บไปนี่ก่อนแล้วกันครับ เก็บผลไม้ก่อน โอเค เราต้องเคลียร์ข้างบนก่อนเอ้ยนี่ไง อะไรอ่ะ อุ้ย
That looks nice and coated to me.
อ๋อเราต้องใช้ปลาขอนไม้นะครับ นี่ไง นี่ไง นี่ครับ เดี๋ยวนะ เก็บผลไม้แป๊บ แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งใจเย็นดิ จะบ่วงเดียวเลยเอ้ยโดน เออ รู้สึกว่าเราจะตายแล้วนะครับ โอเค ฮึบ เฮ้ยโอ้ยโหเกือบร่วง โอเคฮะ เล็ง ปาเข้าไป คือเรามีสิบเก้านัดเนี่ยทุกคนเอ้ยที่ผ่านแล้ว เอ้ยเราจะตายแล้วจะตายย่าโอ้โหเรียบร้อย แตกเลยครับผม เอาใหม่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 
Ah, the kids will love this playground.
เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วถ้าเกิดเราตายมันจะรีใหม่นะครับผมเออ มันจะมันจะรีใหม่ว่างั้นเถอะ แต่ว่าคิตตันเราเราเก็บไปแล้วเนาะนะครับ โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าเกิดเราตายมันต้องเริ่มใหม่เนาะ สงสัยต้องจัดการในตัว กระรอกกันก่อนเนี่ย ไม่รู้ว่าเรียกตัวอะไรเรียกกระรอกอะเรียกเม่นก็ไม่ได้มันขุดดินได้ตุ่นป่ะเออมันคือตัวตุ่นหรือเปล่าครับคน คือตัวตุ่นหรือเปล่านะ เก็บก่อนเก็บก่อน โอเคครับเล็งกันตรงนี้เลยแล้วกันนี่ครับปาไปก่อน
That looks nice and coated to me.
โอเคครับเรียบร้อย เอาละ โดดข้ามไปเลยครับโอเคไม่ไง ไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่นเฮ้ยหลบนี่ไงเอามันก่อนเลยแล้วกัน ไม่ไงโอเคครับผม อ่ะ เก็บลูกก่อนเก็บลูกกระสุน เรารู้แก้วแล้วเรารู้แก้วแล้วโอเค ไปต่อ แป๊บนึง <laughs> พอดีมือแคะขี้มูกอยู่ครับผมมือไม่ว่าง อะไรทำอะไรทำอะไรท่าไม้ตายนี่ไงเรียบร้อยพี่เดียวหาย โอเคครับปาไปก่อน ฮึบ โอเคสวยนะเฮ้ยคิดตันนี่หว่า เอานะเก็บไงอ่ะ กระโดดลงไปเลยเหรอฮึบฮึบนี่ไงได้แล้วครับเอ้ยเกือบครับโอเค มีตรงนี้อีกใช่ไหมโอเคครับ เฮ้ยฮึบฮึบ ไม่ไงโอเคครับกระโดดระยะยาวครับผม แล้วก็ข้างล่างนี่เนาะนะครับลงไปเลย เก็บแอปเปิลนี่สไลด์มันดีอ่ะ มีตรงไหนอีกอะ ข้างบนนี้ป่ะเออใช่ข้างบนนี้ครับ ไงนี่ ไม่ให้ทำอะไรทั้งนั้นนี่ไง
All the rocks are coated.
โอเคครับเสร็จแล้ว
Now time to baby-proof the rest of the playground.
อืม ทีนี้เราต้องต้องทำยังไงต่อนะ ผมไม่แน่ใจนะเราอาจจะต้องเข้ามาในถ้ำหรือเปล่านะครับ
Time to go melt those icicles.
ใช้ไฟนะครับอ่ามีลมบอกทิศทางครับน่าจะเข้าไปในถ้ำนะ
<laughs> It's kind of chilly in here.
โอเค มันค่อนข้างลื่นนะครับ รู้สึกว่าโจทย์เราเยอะซะด้วยนะครับ ไม่ไงเพลิง
No mohawk is gonna stop me from melting these icicles.
พิฆาต เพลิงพิฆาตไม่ไงรู้จักเอสมาตาเคเปล่าเออ ไม่ไงโอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะแป๊บนึง ปึ๊บ ไม่ไงโอเคหวังว่าไฟคงไม่ดับนะ โอเคครับผมรู้สึกผมจะเดินเลยมาหรือเปล่า นิดนึงครับ จะได้ไม่ต้องแบบว่ามาหลายรอบ กลับไปเก็บของก่อน นะครับ เก็บของเก็บของก่อนเดี๋ยวลืม เออนี่ไงมันมันขึ้นสามเหลี่ยมนะมันขึ้นสามเหลี่ยมให้เรากดหรือเปล่าอ๋อมีมีซ่อนตรงนี้อีก มีซ่อนตรงนี้อีก โอเค ทำไงฮะ
Bad icicle means hot, hot fire.
อ๋อนี่ไงเราต้องใช้น้ำ แข็งละลายนะครับเอ้ยใช้ไฟละลายพูดผิด <laughs> ไฟละลายน้ำแข็งอ่านะครับ ใช้น้ำแข็งละลายงง โอเคครับจิ้มให้หมดเลย จิ้มให้หมดเลย เอ๊ะตรงนี้เราเดินเลยมาได้ยังไงเนี่ย โอเคครับ
Well, that's all the icicles melted.
หมดแล้วนะครับ
What's next?
นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วโอเคไป ทีนี้ก็ เหลืออะไรอ่ะ อ่า มีตัวอะไรอยู่ข้างบน ผมต้องจัดการไอ้แรงนี่ก่อนนะ ตกปลาเนี่ยเออยิงเออ โดนไหมโดนไหมต้องโดนบ้างละ โอ้โหมันมันหนีมายังวะเออยิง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  โอ้โหมันหลบได้หรือยังไงไม่โดนเลย ไม่โดนเลย เออเฮ้ยอะไรอ่ะ เขาล้อได้ไงอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่โดน โดนสักทีดิเออเรียบร้อยครับโอเค หมดไปเกือบร้อยนัด <laughs> หมดไปเกือบร้อยนัดทุกคน อันนี้เหลือภารกิจเดียวนะก็คือ เราต้อง ทำอะไรกับกองกองหินข้างล่างเนี่ยน่าจะมาตรงนี้แหละ อ่านี่ครับ
Now to throw these leaves over the rocks.
แล้วก็น่าจะเอาไปกบนะให้เอาไปกบหรือเปล่า อ่าใช่ครับเอามากบกบนะ
Aw, now it's like a big bed for sleepy heads.
โอเคใช่เอามากบนะครับ ได้หนึ่งกองแล้วนะฮะก็ขาดอีกสี่กองทีก็ภารกิจเราก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อืม โอเค ง่ายๆครับไม่มีอะไรยากเลย เออ ไม่เห็นมีอะไรยากเลย เหลืออีกเหลืออีกสามกองนะครับอืม โอเค สองกองเท่านั้นครับสองกองเสร็จแล้ว นี่ถ้าเมื่อกี้เราไม่ฆ่านกไปนี่มันอาจจะมาโจมตีเราก็ได้นะ โอเคครับอีกกองเดียวเสร็จแล้วครับกองเดียวกองเดียว นี่เดินธรรมดาไม่ได้ครับ เดินอย่างนี้ อย่างนี้เร็วกว่าหรือเปล่า <laughs> เร็วกว่าหรือเปล่า ใช้ท่าไม้ตายไม่ได้ เออ โอเคเสร็จแล้ว
Wow, Sid, you actually did it.
บอกว้าวสุดยอดเลยเพื่อนโอ้นายเก่งมาก
Now all that's left is for me to uproot those tree stumps.
อ๋อเราเล่นเล่นเราเล่นเป็นช้างเหรอไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะผมลืมไปละ ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนเออ ต้องทำยังไงครับเนี่ย ไหน อ๋อกดกดสามเหลี่ยมย้ำๆอ๋อ
Ah, the playground looks safer already.
งัดขอนไม้นะครับผมโอเคผมขอ สนใจแอปเปิลมากกว่านะครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ยคุมยากเหมือนกันนะนะครับ คุมยากเหมือนกัน โอเคงัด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 อึดอึดโอเค ไปครับ อันนี้คืออะไรอ่ะเรา อืม เขาโจมตีเราเหมือนกันนะ
Out of my way, beavers!
นี่ไงโอเคครับ เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนผมว่านะครับเพราะว่า เขาจะทำร้ายเราได้อ่ะนี่ไงนะ งัดนี่ไง เออ แตกหรือเปล่ายังไม่แตกนี่ไงงัด นี่ไงโอเค หมดยัง อาจจะหมดแล้ว โอเค โอ้ยก็มีอีกรังนึง โอ้ไม่ได้แฮะ เราอย่าไปสู้เขาดีกว่านะครับ นี่ไงนี่ไงเขาไม่พอใจเรา เขาไม่พอใจเราเออนี่ไง เอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนโดนโดน นี่ไงโอเค เอาตัวนี้ก่อนเลยละกันนี่ไงควิดไปดิ เฮ้ยวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม อืมโอเคครับเติมเลือดแป๊บนึง โหมาเยอะมาเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเคลียร์ภารกิจก่อน เออโอเคเรียบร้อยไปแล้วไม่อยู่แล้ว ใครมาอีกอะ
Whoa, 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 what was that?
ชิมทำหน้าเบอร์
Too bad we didn't call and flood-proof the playground.
ผมฮาหน้ามันมากเลย
But hey, I couldn't move those large rocks earlier,
อืม
but maybe they can.
อืม
I got an idea.
เหมือนว่าแรดสองตัวนี้จะมีปัญหา กับเรานะนะครับ
Uh, does this idea include me?
If you can get on one of their backs, you can guide them into the rocks.
This is what happens.
โอเคครับจัดไปเลยข้ามไปเลยแล้วกัน
Let's see if rhinos eat mud balls.
คืออะไรครับเนี่ย
Come on, come and get me.
โอเค ครับแล้วไงต่อครับเนี่ยมาแล้ว <laughs> คืออะไรครับเนี่ยเดี๋ยว
Hey, thanks for your help, my rhino friend.
อุ๊ยอุ๊ย อะไร คืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเคครับล่อเข้ามานี่ มายังมายังมายังฮึบฮึบ โอเคได้แล้วครับ ต้องรอให้พังหินนะครับผมเออพังหินใช่ใช่ โอ เคครับมาแล้ว
Oh, did that hurt?
มาแล้ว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  มายังมายัง โดด โอ้โหเกือบ พังปะ หินไม่พังว่ะนะครับ หินไม่พังหินไม่พัง ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยนี่มีปัญหาอะไรกับเราเนี่ยฮะเออมันใช้เวลาไหม โอเคครับ วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่ตามมาตามมาตามมา เอาวิ่งไปไหนอะเพื่อน เดี๋ยวเขามึนอยู่นะครับแป๊บนึง เขามึนอยู่ ติดติดติด โอเคครับมาเลยเพื่อนนี่นี่ มาเลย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  มามามาโดด เออ ฮะ มันยังไม่แตกเหรอ คืออะไรอ่ะมันมันไม่ตรงวะนะครับ มันไม่ตรงหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหม ตัวนี้แล้วกันอ่ะลองดูครับ โอเคอ่ะ เพื่อนมาวิ่งมา มาเลยมาเลยชาร์จโดดเออโอเคพังแล้วนะครับสวย เติมเติมเลือดครับโอเค สนใจผลไม้ก่อน ก็เหลือหินสองอันนี้มั้งครับนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราพลาดไปได้ยังไงเนี่ย คิดตั้นตรงกลางเออ เราพลาดไปได้ยังไง เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย อะไรอ่ะเพื่อนยังไม่ตั้งหลักเลย ปิวเลยโหเกินไปเปล่า ปิวเลยครับทุกคน โอ้โห อุ้ยเอาเยอะ ใจเย็นดิเพื่อนโอ้โห ตัวนี้แล้วกันอ่ะ โอเคครับรอตรงนี้เลย วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย โดดเลย โอเคครับ โหไม่ได้ว่ะนะครับมันไม่ตรงว่ะนะครับ ผมต้องไปเก็บเลือดก่อนแล้วอันตรายเกินนะครับ ผมจะตายเอา เดี๋ยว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  โอเค เดี๋ยวตั้งหลักก่อนแป๊บ อีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นครับหิน อ่าต้องรออีกตัวหนึ่งมันเดินมาแถวนี้ก่อน โอเคครับอ่า เอาตัวนู้นดีกว่าไหม นะครับ ตัวนี้ก็ได้ น่าจะได้อยู่ นะครับโอเคเราจะอยู่ตรงหินนี้เป๊ะๆเลย มาเลยเพื่อนมาเลย โดด เอ้า ไม่ได้อีกแล้ว คืออะไรวะไม่แรงพอเหรอ คือมันไม่แรงพอใช่ไหม อุ้ยอุ้ยมึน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  มึนมึนครับมึน ต้องตัวนู้นแล้วนะครับ ต้องตัวนี้แหละ โอเคล่อมา ล่อมา อันนี้แหละจังจัง จังจังแน่นอน จังจังโดด เออเอ้า ไม่แตกแล้วอะ ทำไงวะ คือมันไม่เป๊ะหรอหรือว่าไง มันไม่เป๊ะหรอ อุ้ย สะเทือน แต่นะ ไปไหนนะเพื่อนนี่ตรงนี้มองเลย มามองมองมอง ปึ๊บ โหไม่แตกครับแสดงว่ามันมันไม่น่ามันไม่แรงพอนะผมว่า นะ ต้องรอตัวนี้เดินมาก่อน โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเลยเพื่อน มาเลย มาเลยอ้าว อ้าวไปไหนอ่ะนี่ทางนี้โอ้โห เสียเวลาไหมเพื่อน นี่ก็ได้นี่ก็ได้อะ มา ฮึบ มา มาเลยอุ้ยมึนมึนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโดดอึ๊บ เออ ไม่แตกแล้วเหรอ มันยากจังวะทุกคน เดี๋ยวผมจะตายเนี่ยเลือดไม่มีด้วยครับ เลือดไม่มีแล้วอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ อืม เรายังมีโอกาสอยู่ครับไม่เป็นไรนะครับเรามีโอกาสอยู่ มันไม่แรงพอหรือว่าไงนะ มันต้องทำลายหินนะนะอาจจะไม่แรงพอก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะเอาใหม่นะครับ มา พี่มาเลยพี่ ตรงนี้เลยพี่ เล็งเป้ามา หนึ่งสองสามอุ๊บ ไม่ได้เว้ยเฮ้ย เป็นเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรครับเนี่ยไม่เข้าใจ อืม อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ มา ลองดูว่าได้หรือเปล่า จังหวะนี้ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ไม่ได้โดนเลย <laughs> ไม่ได้เครียดอะไรเลยครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราโดนไม่ได้นะ โดนแล้วเราตายครับ ต้องใจเย็นเนี่ย พี่ก็เดินช้าจัด เราต้องอยู่ตรงหินนี่แหละครับ ผมว่านะ อ่ะ ลองดูครับ ได้หรือเปล่า แต่ตรงนี้มันก็ไกลดีนะ ผมว่านะตรงเนี้ย อ่ะ มาเลย มาเลย วิ่งมาเลย ฮึบ โอเค รอดแล้วทุกคน แตกแล้ว โอ้โห กว่าจะได้
Oh, this playground. It's amazing. The baby loves it.
Well, then the baby will really love this, an ice mobile.
นี่สวนสนุกฮะ เอาไว้ให้ลูกเล่นนะ
The baby thinks you're the best dad ever.
โอ้ซิปบอก กูเพีย
And where did you get all the energy to baby-proof this place? Hey, <laughs> is it okay?
Oh, he's probably just shocked that we're nowhere to be found on your special
โอเคครับ เรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ได้คินตันมาเยอะอยู่นะครับผม อืม โอเค แล้วจากร้านค้าด้วยนะครับ เราไปซื้อกันมานะ โอเคครับผม ก็นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะ เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย